อย่าเอาเงินมาใส่บาตรพระ ก็เพราะว่าเงินคืองูแปดประการ 1. เงินคืองูจู่โจมทุกโถมทับ 2. เงินคืองูงุบงับกับดักใหญ่ 3. เงินคืองูโง่เง่าเผากายใจ 4. เงินคืองูอยู่ใกล้มากภัยพาล 5. เงินคืองูสู่เจ้าจะเศร้าหมอง 6. เงินคืองูเจ้าของต้องร้าวฉาน 7. เงินคืองูบูบี้มิเบิกบาน 8. เงินคืองูหมู่มารประหารคน เพราะฉะนั้น ญาติโยม อย่าเอาเงินคืองูมาใส่บาตรพระนะ ไม่เช่นนั้น พระท่านจะเป็นอันตราย ญาติโยมก็จะได้บาปนะ จะบอกให้ สาธุ สาธุ